เอาละครับผมกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ LF Goku Super Saiyan 3 นะครับผมสีเขียวที่เป็นตัว LF สำหรับการเฉลิมฉลองครบรอบ 4 ปีใน part ที่ 2 นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมี part ที่ 3 หรือไม่นะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ผมก็อาจจะออกมาเป็น ultra ตัวถัดมาก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเฉลิมฉลองนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆทีเดียวนะครับ แน่นอนว่ามันเท่มากผมชอบมากๆสำหรับ Goku Super Saiyan 3 อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็เลยเปิดแบบจัดหนักจัดเต็มอย่างที่เห็นกันในคลิปนะฮะเจ้าตัวนี้ก็เป็นสายที่เรียกได้ว่าเขาเรียกว่า combo ต่อเนื่องแบบไม่สนใจใครมากนะครับ ผมมาดูกันใน Unique Ability ก่อนนะครับ ผมก็เป็นตัวที่มี 90% Damage Inflict ตั้งต้นแล้วก็มีลด 60% นะฮะ Reduce Damage Receive นะครับ เหมือนเยอะนะครับ แต่ว่า Defense ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีการ์ด Draw Speed 1 Level ต่อยราคาการ์ดถูกนะครับผมสรุปเลยแล้วกันนะแบบไม่ต้องอ่านทุกอย่างนะ ก็จะมีการเหมือนแบบว่าไม่สนใจ cover change ศัตรูนะครับผมทำงาน 2 ครั้งนะครับ ก็ได้ 20 timer เขาโดยรวมนะ ก็ครั้งละ 10 นะครับ แล้วก็ มี Unique Gauge นะครับผมซึ่งสามารถสะสมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเต็มเนี่ยก็จะได้ enhance นะครับ ทุกอย่างเนี่ยดูดีขึ้นนะฮะ ทั้ง Special Move Special Art Ultimate Main Ability จะเป็นตัวที่เก่งมาก ๆ ถ้าเกิดว่าสามารถสะสมในส่วนของ Unique Gauge ได้นะครับผมซึ่งจากเท่าที่เห็นมานะฮะ ก็เหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในการสะสม Unique Gauge ให้เต็มนะครับ ต่อยให้ตายก็ดูจะไม่จะแบบเต็มง่ายเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็สามารถรีเลือดได้ 3%รีคี5นะครับรี บวกพลัง 10% damage inflict นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อยครบ 6 ครั้งนะครับ ก็จะได้ultimate ที่แรงที่สุดนะครับผมความจริงก็เหมือนกับ ซูเปอร์ไซยันโกจิต้าบลูนะฮะ <laughs> สีเหลืองนั่นเองนะครับผมในตัว movie นะครับ ที่แบบว่าจะสะสมพลัง ultimate ตามจำนวนการ์ดที่ใช้นะครับ แล้วก็ไม่สนใจในส่วนของการ cover change ศัตรูนะครับผม ส่วนการ enhance นะฮะมันก็จะบอกอยู่ในแต่ละอย่างนะครับผมว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ การเขียนนี่สุดๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่า สามารถ enhance ได้ก็คือ unique gauge เต็มนี้รีเลือดอีก 10%ด้วยนะครับ 25% damage inflict แล้วก็จั่วการ์ด strike นะครับ restore ki 40 dragon fist นี่แบบ โอ้โห มี nullify ไอ ในการแพ้สีนะครับ สีม่วงมาโดนต่อยก็ตายเหมือนกันนะครับ โดนหนักด้วยแน่ๆนะครับผมนี่ก็คือความสามารถหลังจาก unique gauge เต็มนะฮะ แล้วถ้าเกิดกด Main Ability ตอน Unique Gauge เต็มนะครับศัตรูจะโดนลบ Vanish Gauge นะครับ คือเกจหลบหายนะฮะ <laughs> ไอตัวนี้รีของตัวเองเต็มด้วยนะครับ โคตรขี้โกงนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าดูจากทรงแล้วนะครับ Unique Gauge เต็มไม่ง่ายแน่นอนนะครับ โอเค จะเป็นยังไงนะครับในทีมนี้นะครับ ผมก็ประมาณนี้แหละ ถ้ามีอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นอาจจะเป็นทีม ของ tapion นะครับทีมนี้นะครับที่มีโกฮังด้วยเหมือนกันนะครับ equip ก็ประมาณนี้แหละนะฮะส่วนทีมหลักๆที่จะเล่นก่อนนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นแบบว่าทีมโกจิต้าก็เอามาแบกแล้วนะแล้วก็นะฮะโกคูตายฟื้นนะครับผมอ่ะเป็นไงเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ เกมแรกมาเจอเนี่ย แก๊งไซย่าเหรอมั้ง โกคูนะลงมาคาวาเชน บาสใส่แม่ เต็มหน้านะฮะจังหวะนี้ ราโคจิต้าว่าไง จ่วยใบหน่อย มาตี ขีดไม่พอ อะไร โดนทีวีนะ ทีวีกลับนะ ขีดไม่พอนะ เดี๋ยวใส่คำไม่ได้นะไม่เป็นไร โดน เยอะอยู่ สำหรับสีม่วงนะ ใช้ได้ใช้ได้ สเต็ป สวย เห็นไหม ไป เททั้งมือทิ้ง อ้าวตายเนี่ย เฮ้ย ดาวต่างกัน แฮกเกิลโอ้ mid range mid range strike คลาสสิกไง เดี๋ยวจบละเกมนี้ โอ้รัดสวยนะท่ารัดโคตรสวย ท่ารัดอย่างหล่อ บอกเลย บอกเลย ท่ารัด โคตรเท่ เซมาคุเตะ ตามสบาย เห็นไหม ตามนั้น หมดเวลามุ่งล้วนแล้ว ครับผม ไปมาต่อไป
これ以上戦っても無駄だ。
存分にやろうぜ。
สองตัวตัดการ์ด2ใบนะ ไอเดียของทีมนี้นะ side step delay นิดหนึ่ง drop สวย
お仕置きが必要ですかね。本気でいくぞ。
Tackle เสร็จ ได้เวลาโจรเปิด combo แล้ว มา ตัดการ์ด2ใบเหรอ โกหังมา main พอดี ไอ้เฮ้ย drop อีกห่า
俺がやらなきゃ誰がやる。
ทำอะไรหลบไป นิ้วเปรี้ยนะ จ้า โดนทั้งวัน โดนทุกวัน ไปสเต็ป เข้าจริงเหรอ โดนดิครับผม ไม่สนครับอ่ะ โอ้โห side step สวย ตายเลยนะ <laughs> อุ้ย หมัดต่อหมัด จบ ทำอะไรได้ถามจริง อุ้ย กันชัยบอกอุ้ย จ้า แก๊งโกคูแบล็กไง แก๊งโรเซ่ สามชา ถอยเก่งนะ ตัวเธอ จอมถอยเลยนะตัวดีเลยนะ ยังไงล่ะ ดรอปอีกแล้วกูเอ้ยแม่งเอ้ย เล่นโคตรโง่ อ้าวยังจะเอาแบนเน็ตกูเอาอีกครับขอบคุณ อะไร
オラが相手だ。
อ้าว จะหมัดอะไร ใบมันใช้ไม่ได้แล้วอีกวาย ลดซับเขา ฮะ ทำอะไรได้บ้างวะ เอาไปอีก side step แม่งเลยโดนจับ ถอด buff หมดตัวดิ หมดตัวไปดิโอ้แม่งเอ้ย จ้าจ้า เอาโกคูไปกินนะ เปลี่ยนโกหังไม่ทันได้ไงวะ รู้อะไรปะ <laughs> ว่าไปดิ ก็ เก็บเขียวไว้
真の力を見せてみろ。父さんが助けてくれた。
สวยงาม
これで終わりだ。
มาเลยครับ มาเลยครับ ลงมา ซอยตี โกคูอะ power ทำอะไรไม่ได้อะ ว่าไงตีอะ การไม่พอว่ะแม่งเอ้ย unique แม่งเอ้ย หลอกกว่าเต็มโคตรนาน นานเกินนานไปครับนานไปนานไปผมว่านานไปสัก3ใบอ่ะ 3-4 ใบเลยอ่ะผมว่า ถ้าเต็มเร็วกว่านี้นะจะโคตรเก่งตอนนี้แม่ง <laughs> เดี๋ยวออก unique equip ออกมา เก็บเร็วขึ้น3ใบอะไรอย่างนี้นะ คือแบบสำคัญมากอะ เก็บน้ำไปหน่อย ตีเอ้ย จบแล้ว เรื่องสีไม่ใช่เรื่องใหญ่ ระวังไงตีอะ ฟ้าไป สเต็ป ตามสบาย เอาโกฮังไป ให้ยืมโกฮัง เอาให้ตายนะครับ
神の裁きを受けよ。
ครับ ทั้งเมนทั้งรัดเอามาให้หมด
終わりだ。
เมนมาว่าไงโอ้ย ตีเอ้ย คาเมฮาเมะเสียงอย่างดังโคตรโง่เป็นไร จัดไป ไม่ตายเลยนะไม่ตายแน่ๆยังไงก็ไม่ตาย ต้องรอลุ้นเลย โอ้
これが最強のフュージョンだ。始めようぜ。
โกจิต้าไม่มานะ ก็ถือว่าเป็นทีมรวมมูวี่ล้วน side step ไป ไม่ด้วย tackle side step โอ้ nice nice ดีเลย สวยอยู่ ให้ต่อยมัน การฟ้า ว่าไงเลย แบบ3วิ เทพสุดแล้ว ถอยเก่งอ่ะเราอ่ะ บาสไป side step ไม่เอ้ย โอ้เล่นสวนเขียวอ่ะ ใครมาไม่มีใครมาตายนะตายนะครับตายเลย อู้ไม่รู้นิ้วไม่ทันหรือเวลาไม่พอ อึ๊บ เฮ้ย ฟ้า ฟ้าแหละ เฮ้ เฮ้ ครับผม
おめえの
โอ้โห
まだまだこんなもんじゃねえ
ท่าสวยนะเห็นท่าจบนะ tapion มาเลยมั้งไง ถอยสวย เปลี่ยนตามมาดิ กล่องม่วงเสร็จ tapion นะ โอ้โห ไทเกิล ไม่เปลี่ยน ทีวี เอ้ย โชคดีเป็นสไตร์นะ เปลี่ยน เอาจริงดิ สุดทางแล้วเพื่อน แน่นอน dragon ball บนฟ้า แล้วก็บนเขียว หลบไป ฮะ ไปก่อนหนึ่ง สวย ฮะแท็กเกิล โอเค เอาไซส์เซปออกโอเคละ nice drop อะไร ชิวๆอ๋อ สวยโคตร โคตรสวย โคตรสวยโคตรสวยโคตรสวย nice snipe สวยมากไหนดูดิ damage เท่าไหร่ ครึ่งหลอดปะ ตีเอ้ย โอ้ตีเอ้ย <laughs> เหมือนเก่าเลยเฮีย <laughs> คือว่าไงอ่ะ เปลี่ยนเอาโกคูสามมาไม่ทันตายอ่ะเกรดยังไม่เต็มอ่ะแม่งเอ้ยเกรดเต็มช้าสัตว์ เกรดเต็มช้าไป แม่นบิ โอ้โหไม่พอไอ้เฮียไม่แทงเลยด้วยตายชัวร์ จ้า ไม่แทงด้วย LF ไม่ต้องดูนะไปดูในไอ้นี่เอา ดูในคลิปโปรโมทเอาแม่งติดเฟซด้วยนะเมื่อกี้นี้เฮียโดนหมดทุกอย่างเปลือกหอก ใช้กี่ใบจะใช้กี่ใบ โตโตดีโตโตดี โตโตดีใช้แท็บดิ เชี่ย ชนะ 0.01 วิพ่อมึงตาย เอาดิ เอาดิ มาดิ2ไซส์อ่ะ4ไซส์บนมือ
真の力を見せてみろ。
2 ไซส์ dragon ball น่ะ มาดิ คุยอะไรนี่ไง โดนไปดิครับ ไลท์รัดไหมไลท์รัดไหม motherfucker no โอเค ไป จบแล้วครับผม เอาละครับผมและนี่ก็คือรีวิวนะครับผมแบบสั้นๆนะครับของ Super Saiyan 3 Goku นั่นเองนะครับผมบอกเลยนะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีจะห่างไกลกับความสำเร็จของ 17-18 มากๆนะครับผมไอตัวนั้นมันโกงโคตรๆนะตัวนี้นี่คือแบบมันยังห่างเยอะนะคือส่วนหลักๆนะครับผมว่านะก็คือ unique gauge นะครับที่เต็มโคตรยากนะครับผมคือเราอยากจะใช้มันให้เก่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะการ์ดเขียวจะการ์ดหาอะไรก็ตามนะครับแต่จริงๆก็คือ unique gauge เนี่ยมันไม่เต็มสักทีนะไม่ว่าจะใช้เท่าไหร่เนี่ยก็ต่อยไปเท่าไหร่เนี่ยหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันก็ช่วงนี้อาจจะเป็นแบบว่าเป้าสายตาด้วยนะอาจจะโดนทุกคนรุมเยอะนะครับผมก็เลยมีปัญหาสักนิดหน่อยนะการต่อ combo หรือว่าผมเล่นไม่เก่งแหละเอาจริงผมเล่นไม่ได้เรื่องยังไงแม่งเก่งแหละแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมก็เปิดจนดาวเยอะไว้ก่อนนะ <laughs> เพราะว่ายังไงมันก็ดูเก่งอยู่แล้วแถมเท่โคตรเลยครับดูนี่นะผมนี่แอนิเมชัน Dragon Fist นะครับผมและนี่ก็คือรีวิวโกคู3โคตรเทพแน่นอนครับส่วนใครเปิดตู้ <laughs> โคตรง่าวแน่นอนเพราะว่า part 3เดี๋ยวมาอันตรามาจินบูซาก้านะครับผมบอกไว้เลยนะชัวร์ๆโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ